ม โซ่สอง ทำอีกสองครั้ง นะคะ จะได้แบบนี้ แต่คราวนี้นะคะแถวนี้เราจะทำ สามคู่ เราจะได้แบบนี้ โซ่ห้าค่ะ เราจะมานับตัวนี้หนึ่งสองลงช่องที่สอง โซ่ห้า นับหนึ่งสองลงช่องที่สองนะคะ ลงช่องที่สอง โซ่ห้า คราวนี้เราจะมาลงตรงนี้ แถวนี้เราจะได้แบบนี้นะคะ โซ่ห้าลงนี้นับสองลง ลงนี้ จะได้แบบนี้ โซ่ห้า นับหนึ่งสองลงนี้ โซ่ห้า นะคะนับหนึ่งสองลงนี้เหมือนเดิม เราก็จะถักแบบนี้วนไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราจะมาจบแถวนี้กันนะคะด้วยโซ่ห้า แล้วก็ขึ้นตรงนี้เลย นะคะ ก็จะอยู่แบบนี้ จะได้แบบนี้ แถวต่อไปโซ่ห้า ลงนี่นะคะ แถวนี้เราจะใช้โซ่ห้าทั้งแถวเลย เราจะลงแบบนี้ โซ่ห้าลงนี้ แล้วก็ลงนี้ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นแถวโซ่ เพื่อที่จะปิดแถวตรงคอนี้ละ ถักวนไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราจะมาจบแถวนี้กันแล้วนะคะ โซ่ห้า แล้วก็มาลงตรงนี้ โซ่ห้า อันนี้เราจะเริ่มแถวใหม่แล้วนะคะ เห็นไหมว่าเป็นช่วงรอยต่อ แล้วก็ลงนี้ ให้เราสังเกตด้วยว่ารอยต่ออยู่ตรงไหน ถ้าใครไม่แน่ใจ เพราะว่าเดี๋ยวถักไปถักไปมันจะกลืนนะคะ ให้ถ้าใครไม่แน่ใจให้เอาด้ายต่างสีมัดไว้ แต่ของครูจะมีตัวนี้ไว้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นรอยต่อนะ เพราะถ้าเราถักโดยวิธีโซ่เวลาเชื่อมกันเนี่ยมันจะดูยาก แถวต่อไปก็ให้เราถักโซ่ห้าวนนะคะ เราจะถักโซ่ห้าวนแบบนี้ประมาณห้าแถว เพราะว่ามันจะเป็นการจบลายเนี่ยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวที่ถักไปแล้วนะ อันนี้คือ เมื่อกี้เราจะถึงตรงนี้นะคะ เราจะถึงโซ่ แถวที่หนึ่งแล้วเรากำลังจะขึ้นแถวที่สองนะคะอันนี้อันนี้มันที่เราทำ สองแล้วก็โซ่สอง สองแล้วก็โซ่สองอันนี้เป็นการปิดลายนะคะพอปิดลายเราจะตามด้วยโซ่เราจะถักโซ่ห้าไปประมาณ ห้าแถวหรือใครอยากจะได้ให้มันห่างกว่านี้จะถักประมาณเจ็ดแถวก็ได้นะคะพอเราถักได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นดอก ขึ้นดอกก็ขึ้นโดยวิธีเหมือนเดิมนะคะคือลงช่องหนึ่งแปด พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ลงช่องหนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่งช่องหนึ่งโซ่หนึ่งนะคะส่วนเอ๊ะจำนวนโซ่เนี่ยแล้วแต่เราว่าเราต้องการจะให้ดอกมัน มันถี่หรือมันห่างขนาดไหนก็แล้วแต่เราอันนี้ฟรีสไตล์เลยนะคะแต่ครูจะสอนเทคนิคอย่างว่าถ้าอยากจะให้แบบดอกมันกระจายแบบสม่ำเสมอก็ให้นับจำนวนแถวก่อนนะคะเอ้ยจำนวนโซ่จำนวนโซ่ให้นับจำนวนโซ่ก่อนว่าทั้งหมดมีกี่ห่วงเมื่อได้กี่ห่วงแล้วนะคะก็ถ้าอยากจะได้ให้มันถี่ๆหน่อยก็อาจจะหารด้วยสี่หรือห้าถ้าอยากจะให้มันไกลๆหน่อยก็อาจจะเป็นสิบนะคะเราก็ทำดอกไปตรงนี้แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ลงอย่างนี้นะคะ อันนี้จะไม่ยากครูจะไม่ถักให้ดูเพราะมันก็จะวนไปไปที่เดิมตรงนี้แล้วเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่จะแยกแขนนะคะ เรามาดูขั้นตอนของการแยกแถวนะคะ เราจะแยกแถวได้ตอนที่เราทำ อันนี้เป็นดอกแล้วแล้วต่อไปจะเป็นโซ่นะคะขั้นตอนที่เราจะแยกแขนเราจะต้องถักโซ่ขึ้นไปก่อนประมาณสองแถว เพราะว่ามันจะต้องมีการนับจำนวนโซ่นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการแยกแขน นะคะแยกตรงที่มันเป็นส่วนแขนกับส่วน ด้านหน้า ก่อนอื่นนะคะให้เรานับจำนวนเนี้ยจำนวนช่อง ของใครของมันนะคะแต่ใช้สูตรเดียวกัน นับจำนวนช่องว่าของเราได้เท่าไหร่ เมื่อเราได้จำนวนช่องแล้วเอาจำนวนช่องตั้งไว้สำหรับครูนี้ครูนับได้ หนึ่งศูนย์เก้านะคะหนึ่งศูนย์เก้าช่อง หนึ่งร้อยเก้าช่องนับนะคะหนึ่ง สอง สามเงี้ย จำนวนแถวนี้นะเมื่อได้จำนวนช่องแล้วนะคะเอาจำนวนช่องสำหรับสูตรเสื้อตัวนี้หารด้วยหก เมื่อหารออกมาจะได้ สิบ แปดจุดหนึ่งหก อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน เอา สิบแปด นะคะ เอาจำนวนเต็ม นะคะ เรามาวาดรูปคอเหมือนเดิม นะคะ อันนี้จะแบ่งเป็นแยกแขน อันนี้ก็จะอยู่ที่ สิบแปด สิบแปด ถ้าไม่ลงตัวไม่ต้องสนใจนะคะ อันนี้จะต้อง สิบแปด บวก สิบแปด นะคะ จะได้ สามสิบหก อ่ะ อันนี้จะต้อง จะต้องแบบนี้นะ สำหรับเสื้อตัวนี้สูตรนี้นะคะ อันนี้ก็ สิบแปด บวก สิบแปด เท่ากับ สามสิบหก มันจะหายไปหนึ่งใช่ไหมคะ หายไปหนึ่งแล้วก็บวกตรงนี้ ผลต่างมาให้มันบวกที่คอหน้าก็ได้ มันก็จะเว้าแค่นิดเดียว มันก็จะเว้า เอ่อ จากคอหลังนิดหน่อยนะคะ เพราะปกติแล้วเวลาเราตัดเสื้อหรือเวลาเราถักเสื้อเนี่ย คอหน้ากับคอหลังเนี่ย ถ้าคอหน้ามันเว้าลงมามากกว่าคอหลังเนี่ยมันไม่เป็นไร มันปกติอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะทำให้มันเสมอกันก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของคอปาด นะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเหลื่อมล้ำกัน ถ้าใครอยากให้ข้างหน้าปาดลงมามาก ก็มาเอ่อบวกข้างหน้ามาก นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เมื่อเราได้จำนวนของแยกแขนแยกคอตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็ให้เรามานับ จากงานของเราเนี่ย ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันแรกเท่าไหร่คะ อันแรก สิบแปด พอ สิบแปด เราก็บวก เราก็หาด้ายต่างสีมามัดไว้ ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ ต่อมาเราก็นับไปอีก เท่าไหร่คะ สามสิบหก ได้ สามสิบหก แล้วก็เอาด้ายต่างสีมามัดไว้นะคะ สิบหก แล้วก็เป็น สิบแปด ก็ด้ายต่างสีมามัดไว้ ลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอมัดเป็นสัญลักษณ์ไว้มันก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า พอเราได้แบบนี้แล้ว เราได้ เราทำเป็นสัญลักษณ์ไว้แล้ว เราก็จะทำขั้นตอนต่อไป คือขั้นตอนของการแยกแขน เวลาครูสอนนี้ครูจะไม่สอนนับตายตัวเลยว่าจะต้องเท่านู้นเท่านี้นะคะ เอ่อ จะเป็นพื้นฐานว่าถ้าสมมติทำเสื้อตัวนี้คุณจะต้องใช้สูตรแบบนี้ จำนวนที่ได้ต้องเป็น เอ่อ จำนวนหรือโซ่ของคุณเอง เป็นไซส์ของคุณเองนะคะ เราจะเริ่มแยกแขนโดยวิธีโซ่ห้านะคะ พันสองครั้ง จะได้แบบนี้ โซ่หนึ่งค่ะ ลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่ห้า อันนี้คือส่วนที่เราจะแยกแขนนะคะ ถักตามมานะคะ พอถึงตรงนี้ พอถึงจุดที่เราทำมาร์กไว้ตรงนี้นะคะ ทำสัญลักษณ์ไว้ เราก็จะทำลักษณะนี้ เราถักจนมาจบแถวแล้วนะคะ แถวต่อไปที่เราจะขึ้น เราก็จะโซ่ห้า ให้เราลงโซ่ตรงนี้นะคะ โซ่ห้า ทำลงตรงนี้ ตรงช่องที่เราแยกแขนเนี่ย แล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิม โซ่หนึ่งตรงระหว่างขานะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเดิม โซ่ห้า เราก็จะได้แบบนี้ คราวนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำดอก อันนี้คุณจะถักเว้นไว้ เอ่อ หนึ่งเป็นโซ่นะคะ สี่หรือห้าหรือหกก็ได้ ตามชอบ ถ้าใครต้องการที่จะได้ดอก เอ่อ ลักษณะที่ดอกมันใกล้ๆกันหน่อยก็จะประมาณที่ เอ่อ ห้าหรือหกนะคะ โซ่ห้าหรือหก ถ้าใครอยากได้ดอกถี่ๆกันหน่อยนะคะ ดอกนี้ฟรีสไตล์เลยนะ อยากจะได้แบบไหนทำไปเลยนะคะ จะถักเหมือนเดิมก็ได้ คือจะถักเว้นไว้สามช่องแล้วก็ลงดอก เว้นไว้สามช่องลงดอกก็ได้ หรือใครจะทำห้าแล้วก็ลงดอก ทำห้าหมายถึงห้าช่องนะคะ แล้วก็ลงดอกก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แต่ตอนช่วงแยกแขนเราจะต้องทำแบบนี้ ลองถักแล้วลองลงดอกไปดูสัก สองสามแถวดอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานกันนะ เรามาดูผลงานกันนะคะ จากที่เราทำไปได้สัก สามแถวดอกนะคะ ลายนี้จะมีเทคนิคง่ายๆ สำหรับลายไหนที่มีโซ่เยอะๆอย่างนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มจำนวนดอกหรือต้องการที่จะทำให้มันย้วยเราก็ใช้เทคนิคโดยการเพิ่ม โซ่ไปเลย นะคะเราอยากให้มันย้วยเท่าไหร่เราก็กะเอา ทำโซ่ไปสักสิบแล้วก็เพิ่มอีกสักหนึ่งโซ่วิธีการเพิ่มโซ่ก็คือว่า ช่องหนึ่งเนี่ยเราก็ทำให้มันได้สอง ทำให้ได้สองช่อง นะคะ คราวนี้เรามาดูตัวตัวเสื้อสำหรับลายนี้นะคะเอ่อเมื่อเราถักไปได้สักประมาณสามแถวแล้วสามแถวนี้นับจากตรงนี้เลยนะให้เราใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะว่าไอ้ตรงนี้รอบอกของเราเนี่ย ได้ส่วนยังถ้าได้ส่วนแล้วนะคะสมมติว่ารอบอกเอ่อคุณสี่สิบนะคะฉะนั้นว่าด้านหน้านี้ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่คะยี่สิบถ้าได้ยี่สิบแล้วเราไม่ต้องการที่จะเพิ่มเราก็จะหยุดโซ่อยู่ที่ตรงนั้นแต่ถ้า ใครทำไปแล้ว แต่ถ้าใครทำไปแล้วรอบอกยังไม่ได้จำนวนของเราก็ให้ใช้วิธีการเพิ่มโดยโซ่นะคะอันนี้สำหรับลำตัว สำหรับแขนถ้าใครชอบที่จะเป็นแขนธรรมดาโดยไม่เอ่อแขนธรรมดาตามลายเลย โดยไม่โดยไม่ต้องการที่จะให้มันย้วยไปจากนั้นนะคะก็ให้ทำ แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความยาวของรอบวงแขนของเรานะคะแต่ถ้าใครอยากได้วงแขนที่มันย้วยๆเราก็ใช้วิธีเดิมก็คือวิธีการเพิ่มโซ่นะคะอยากได้ย้วยเท่าไหร่ก็ค่อยๆเพิ่มไป อย่าเพิ่มโดยแบบอย่าเพิ่มโดยแถวหนึ่งแล้วเราก็จะเพิ่มแบบประเภทว่าสองแล้วก็เพิ่มสอง สองแล้วก็เพิ่มสองนะคะถ้าใครอยากได้ย้วยขนาดนั้นเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบห้าโซ่แล้วก็เพิ่มหนึ่งหรือสิบโซ่เพิ่มหนึ่งนะคะตามความต้องการของเราเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราจะรวบแขน หลังจากที่เราถักแล้วเราวัดความยาวของรอบวงแขนกับรอบอกนะคะเป็นที่ต้องการเราแล้วคราวนี้เราจะมารวบแขนกัน นะคะมาดูวิธีรวบแขนนะคะ เราจะรวบแขนตรงจุดที่เราแยกแขนตรงนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ห้า ก็ทำปกติมา โซ่หนึ่งนะคะ อ่าพอเราได้แบบนี้แล้ว นะคะให้เราใช้โซ่สิบ เราได้โซ่สิบแล้วก็หยิบไอ้ตัวที่เราจะเชื่อม พันสองครั้งลงตรงนี้ โซ่หนึ่งค่ะ เราก็ลงปกติมานี่ โซ่ห้า ลงมานี้ คราวนี้เราก็ถักไล่เลยนะคะ ถักวนมาเลย สาเหตุที่เราเพิ่มตรงนี้เพราะว่าเราจะเอ่อเพิ่มช่องตรงนี้สองช่องเพื่อไม่ให้มันรัดจนเกินไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันรัดใต้วงแขนมากเกินไป ถ้าใครที่อวบๆหน่อย รอบอกประมาณ เอ่อ สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปดเนี่ยนะคะ ให้ดูว่าสองเนี่ย ถ้าเราเพิ่มแค่สิบเนี่ยมันจะแน่นไปไหม ถ้าดูแล้วมันแน่นมันใส่ไม่สบายให้เราเพิ่มสิบห้าก็ได้นะคะ สิบห้าก็คือจะได้สามช่องนี้ ถักวนมานะคะ เราจะมาดูตรงช่วงรอยต่อตรงนี้นิดนึงนะคะ พอถักมาถึงตรงนี้นะ โซ่ห้า ถักมานี้ โซ่ห้า นะคะ นับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงช่องที่ห้า โซ่ห้าค่ะ ลงผ่านมานี้ นะคะ จะเห็นว่าเราจะเพิ่มตรงช่องตรงนี้เพื่อไม่ให้รอบวงแขนมันแน่นแน่นเกินไปนะคะ สองช่อง ถ้าคนที่อวบๆหน่อยก็จะต้องเพิ่มมากกว่าสองนะคะ ลองดูนะ ลองดูไซส์ของตัวเองนะคะ แต่ใช้หลักการเดียวกัน ทีนี้เราก็จะถักวนไปเลย ตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้ว เราก็จะถักปกตินะคะ พอถึงที่เราจะขึ้นดอก เราก็ขึ้นดอกปกติ เราจะมาเจอกันอีกทีหลังจากที่เราทำดอกไปได้สักประมาณ เอาประมาณกี่ดอกดี สักประมาณห้าดอก ห้าดอก หกดอก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ หลังจากที่เราถักได้จำนวน ที่เราต้องการแล้วนะคะ บางคนอาจจะอยู่ที่ สี่ดอก ห้าดอกก็ได้ความยาวเป็นที่ต้องการของเราแล้วนะคะ เราจะมาเก็บชายมันด้วยวิธีนี้ นะคะ เราจะมาทำดอกอย่างนี้เก็บชายมัน นะคะ จะเห็นไหม อ่า เราจะมาทำดอกซึ่งมันถี่ๆหน่อยนะคะ เป็นการเก็บชาย ก่อนที่เราจะทำดอกเนี่ย เราจะต้องนับจำนวนโซ่ของเราก่อน ว่าโซ่ของเราได้เท่าไหร่ ถ้าเราต้องการดอกที่มันถี่ๆ เราก็ ถัก ดอกแล้วก็เว้นสักสองนะคะ อันนี้ตามต้องการเลยนะ เพราะครูสอนพื้นฐานตรงนี้ไปแล้ว ฉะนั้นว่าเวลาถักตรงนี้ทุกคนก็ก็จะจะทำได้นะคะ ว่าของตัวเองอยากได้แบบ ดอกชิดๆเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะถักดอกแบบดอกดอกชิดดอกชิดดอกเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ของครูถักดอกแล้วครูก็จะเว้นไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มา นี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีจบ จบชายเสื้อนะคะ คราวนี้เรามาดูตรงช่วงแขนกัน ช่วงแขนอันนี้จะเป็นช่วงแขนที่เราจบ อันแรกเราจะได้ช่วงแขนแบบนี้ ถ้าทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ทุกคนสิ <laughs> ถ้า ถ้าใครอยากจะจบที่ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ โดยการถักโซ่ ถักโซ่เข้าไปหน่อย แล้วก็ ให้จบโดยวิธีเหมือนชายเสื้อ มันจะได้เป็นแนวเดียวกันนะคะ แขนนี้เราก็จะจบเหมือนกับชายเสื้อนี่แหละ ถ้าใครต้องการที่อยู่แค่นี้ เราก็จะจบ จบเลยก็ได้ แต่ถ้าบางคนอยากจะได้แบบยาวออกมาหน่อยนะคะ ตัวแขนยาวออกมาหน่อยก็ ถักเพิ่มมาก่อน นะคะ อันนี้ความยาวเป็นที่ต้องการนะ อยากได้ยาวขนาดไหนก็ถักเพิ่มมา แต่การจบจะต้องจบเหมือนกันนะคะ จบแขนกับจบ ชายเสื้อจะต้องจบเหมือนกัน มันจะได้ดูเป็นแนวเดียวกันนะคะ เมื่อเราทำสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เป็นอัน เสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้อลายนี้นะคะ